สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้เอาต้มปลาข่อ จักใหญ่บ่ใหญ่พี่น้อง มันแบบกลางๆ เนาะ ต้มปลาข่อนะครับ กับปูนานะครับ เอามารวมกันเนี่ย กับแจ่วนำพี่น้อง ระดับหนึ่ง ต้มแล้วมันสูตรบ้านเฮามันต้องใส่ผักขะแยงหอมๆ จังซี่แหละครับพี่น้องครับ เนาะ ที่เหลือนั่นกะองค์ประกอบในการต้มประมาณนี้พี่น้องครับ บรรยากาศคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันกับจ่ากวางคือเก่า ถ้าแม่นเฮาต้มใส่ผักขะแยงมันรสชาตินี่บ่ต้องห่วง น้องเลย น้องเอ้ย เพราะมันคักดี เอาใส่ดู นี่ มองมันแม่ม อุ้ย <laughs> เดี๋ยวเบิ่งปูก่อน มัน ต้มรวมกันครับ เทิงปูเทิงปลา เอาพริกขี้หนูใส่นำครับ จั่งสิถึงใจนะพี่น้อง สูตรบ้านเฮาบ่ต้องแกงหยังหลายพี่น้อง ใส่อิหยังก่อน <laughs> จำบ่ได้ ใบผักขะแยงพี่น้อง <laughs> ก็แซ่บแล้ว เอาไว้ทีหลังเนาะพี่น้อง มันแล้วแต่ผู้มักเนาะ ความเผ็ดๆ แบบนี้ อันข้างในมันสิมีมันเนี่ยพี่น้อง ปูเนี่ย มันคัก นี่เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวจ้ำทีหลัง บีบกระดอง เปิดฝา หัก ปั๊บ <laughs> เรียกเลย เปิดฝาก่อน หัก รวบพี่น้อง นัว มันออกมันๆ ครับ มา เบิ่งตัวต่อไปพี่น้อง <laughs> เบิ่งไปกับตามสูตรตามสไตล์จ่ากวางเนาะพี่น้องเอ้ย บางคลิปก็สั้นแหน่ บางคลิปก็ยาวแหน่ นี่พี่น้อง ต้องรอมาถึงไส้มัน ซดน้ำโกกๆ <laughs> เอาเบิ่ง <laughs> ต้องร่อนก่อนพี่น้อง เอา โอ้ มีแก้มอีก เอา ข้างๆ ก่อนเนาะ แงะเบิ่งครับพี่น้อง ลางเทื่อบ่แงะไปเบิ่งก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใด <laughs> ข่าจ่ากวางบ่ได้ตัดเด้พี่น้อง หมาเป็นหัวเหี้ย มา ตอนนี้ดู ขอปิวแม่ตัวนี้ปิดท้ายพี่น้อง เบิ่ง มัน เว้าคือเก่าครับพี่น้องครับ ก็ต้องบอกว่าสำเนียงคือเก่า เอาพี่น้องครับ คงสิพอไว้ส่ำนี้แหละครับ กับเมนูที่จ่ากวางเอามาฝากพี่ต้อนน้องทุกๆ มื้อนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ ที่พี่น้องติดตามจ่ากวางนะครับ รับชมเมนูที่จ่ากวางนำเสนอให้กับพี่น้องรับชมทุกๆ มื้อนะครับ ขอบพระคุณคอมเมนต์ทุกๆ คอมเมนต์นะครับ ที่มอบกำลังใจให้กับจ่ากวางทุกๆ มื้อนะครับ พี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง จ่ากวางสิเอากับข้าวกับน้ำแบบใดมาฝากพี่ต้อนน้องอีก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ